ที่นี่หุงข้าวดีมากครับ จริงๆ
โอ้น้อยร้านมากเลยที่พี่ฟานจะชมเรื่องหุงข้าว
นี่หุงข้าวดีมากมีน่า recommend มาก
แต่หนูชอบไอ้กระเทียมเผาเขาอะแต่หมดแล้ว
อ้าว ดูมัน
<laughs> อร่อยมากกระเทียมเผา
อันนี้คือหมี่โคราชเหรอครับ
อืม
อันนี้ก็ อันนี้ก็คือเมนูที่ผมไม่รู้ว่ามันมีหรือว่าในประเทศไทยอ่ะ ตอนคนบอกหมี่โคราชอ่ะ ในหัวผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะหมี่โคราช สวัสดีครับ วันนี้ผมมากับส้มนะ
สวัสดีค่ะ
แต่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมากินร้านอาหารอีสานนะครับ ร้านคำพูนอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แต่จริงๆเขามีหลายสาขาเขามีเซ็นทรัลบางนาก็มีมีหลายมีเกือบทุกเซ็นทรัลอ่ะ
มีเจ็ดสาขาใช่ป่ะ
อืม จริงๆผมไม่ชอบเรียกเซ็นทรัลนะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะ ผมติดตั้งแต่เด็กอ่ะผมไม่ชอบเรียกเซ็นทรัลอ่ะอ่ะแต่วันนี้ทำไมผมถึงพามากินอาหารอีสานใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมชอบ story ร้านนี้มาก ผมเป็นคนที่พ่อแม่ พ่อเป็นอิตาลีแม่เป็นไทยจีน แล้วก็พ่อแม่ผมทำงานทุกวันเหนื่อยหนักมาก แล้วพอเนี้ยผมกับน้องเนี่ยก็โตมาโดยมีพี่เลี้ยงอีสาน สาม คน มีคนร้อยเอ็ด คนศรีสะเกษแล้วก็คนมหาสารคามก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลย
อีสานเลียวๆเลยอะ
ใช่เลี้ยงแล้วเขาก็เหมือนเป็นแม่คนหนึ่งอะทุกวันเนี้ยเขามีลูกเขาตั้งชื่อตามตามพวกผมด้วยนะ
ก็คือชื่อ
อ่าใช่ใช่
ชื่อพี่ด้วยนะชื่อฟาน
อ่า ฟานเดียแล้วก็
หนุ่ย
หนุ่ยแต่คือที่ร้านนี้ก็เหมือนกันร้านเนี้ยเขา story เขาเจ๋งมากนะเขาอะเป็นคนที่ถูกพี่เลี้ยงที่เป็นคนอีสานเลี้ยงมาเหมือนกัน
อ่ะ
แล้วก็อยากกินอาหารอีสานมาก แต่ว่าเขาอยากกินในห้าง แต่คือมันไม่มีขายอะอาหารอีสานเยอะมันไม่ได้มีขนาดนั้นเขาก็เลยมาเปิดร้านนี้
อืมใช่
แล้วที่ผมชอบคือพอเขาเปิดร้านนี้เสร็จปั๊บอะร้านสวยมากเดี๋ยวผมพาเขาไปดูว่าผมเล่าเรื่องต่อแล้วกัน เห็นอันนี้ป่ะเขาชอบให้มี feeling ต้นไม้จริงๆอะอยู่ในห้างอะ
เหมือนนั่งกินอยู่ในแบบสวนเลยปะ
ใช่ แต่จริงๆเขาอยากได้เป็นต้นมะขาม แต่มันไม่มีต้นมะขาม
แล้วใช้ต้นอะไร
ต้นวอลนัทไฮโซมากโคตรเท่อะนะครับ แต่คือเขาออกแบบไฟออกแบบทุกอย่างคือเหมือนเขาต้องการให้ feeling ที่แบบเหมือนเรานั่งกินที่ต่างจังหวัดสบายๆชิลๆแบบไม่แออัดอะอยู่ในห้างอะชอบตรงเนี้ยไป
Here we are, we locked down in different cities, and our virtual connection falls apart. Guess it's been too many years since California. Now the memories of us is all I have. See, one day I'm gonna reach ya, take a plane for many miles. We pretend that time didn't pass us by when we're on Mulholland Drive. I know it won't be long before dawn.
อาหารก็มาเรียบร้อยยังไม่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวมีอีกนะคือแต่นี่คือ wave แรก มีจริง ๆ ผมชอบมากนะ ที่ตลกคือผมสเตฟานไม่กินปลาร้านะ แต่ที่ตลกคือ อันนี้คืออาหารอีสานโปรดผมตลอดกาลเลยนะ
ซุปหน่อไม้เนี่ยนะพี่
ซุปหน่อไม้ แล้วผมอ่ะสี่สิบปีแล้วนะ ผมเพิ่งมารู้ปีที่แล้วอ่ะว่าอันเนี้ยเขาใส่ปลาร้า
<laughs> แสดงว่าพี่กินปลาร้ามานานแล้วแต่พี่ไม่รู้
เออ ใช่ ใช่ แต่คือพอผมรู้ผมก็แบบผม
อร่อยไหม
อร่อยดิ มันคือของโปรดผมเลยนะ ที่ผมเคยพูดว่าผมชอบกินข้าวเหนียวใช่ป่ะ แล้วหมูปิ้ง
อ่า
ผมกินข้าวเหนียว ยี่สิบ บาท ผมซื้อข้าวเหนียวสามหมูปิ้งหนึ่งนะ แล้วก็เอาข้าวเหนียวจิ้มซอสอ่ะ
น้ำมันถู
ไอ้นี่เหมือนกัน คือถ้ามีแค่น้ำเนี่ยผมกินนี่ได้ แต่ว่าผมชอบกินปลาร้าใช่ไหม
ใช่พี่ชอบกินปลาร้า
แต่ไม่รู้ตัวแต่พอรู้ผมจะไม่ค่อยอยากกินแต่ที่ตลกคือซอสอ่ะบางที่อ่ะเขาจะใส่ปลาร้าเข้าไปอย่างที่เนี่ยก็ใส่ฮะ
ใช่
ผมจะชอบขอเพิ่มแล้วมารู้ทีหลังว่ามีปลาร้าทุกครั้งเลยนึกออกปะคือ
แล้วแต่อร่อยไง
เออมันเหมือนแบบใจมันชอบแต่ไม่รู้ตัวประมาณนั้นนะอันนี้คือ
ข้าวคอหมูระเบิดค่ะ
ข้าวคอหมูระเบิด
เอามาเอามาปรับความรู้สึกคุณสเตฟานก่อนเพราะเป็นเมนูที่ไม่ใส่ปลาร้าเลย
อ๋อโอเค Ease me in
ใช่
โอเค
ใช่
อยากให้กินข้าวคอหมูระเบิดก่อน
อ๋อโอเคได้ครับมี recommendation มาข้าวคอหมูระเบิดลองไหม
ต้องพริกน้ำปลาไม่พี่ไอ้นี่ก่อนเลยเดี๋ยวหนูจกเอา น่ากินมาก
อืม ที่นี่หุงข้าวดีมากครับจริงๆ
โอ้น้อยร้านมากเลยที่พี่ปานจะชมเรื่องหุงข้าว
เราหุงข้าวเองใช่ไหม
นี่หุงข้าวดีมากมีน่า recommend มาก
แมนมาก
อืม
ข้าวที่อร่อยต้องเป็นอย่างนี้
ใช่
นะคนไทยชอบกินข้าวอ่ะเราต้องกินข้าวที่เป็นอย่างนี้
ใช่ เออ
เพราะอย่าไปกินข้าวอะไรแบบนึกออกว่าเนี่ยคือข้าวดีจริงๆผมกินตอนแรกนะผมนึกถึงอย่างอื่นเลยผมรู้สึกแปลกใจมากเพราะปกติไม่ค่อยเจอข้าว
ขอลองชิม น้อยร้านมากที่พี่ปานจะชมข้าวอ่ะถ้าร้านไหนชมว่าอร่อยนะคืออร่อยจริง
ใช่ใช่ อร่อยมากครับ
อืม
เพราะผมหุงข้าวผมหุงแบบเนี้ย
ข้าวหุงข้าวอร่อย
ผมไม่ชอบมันนิ่มไปอันนี้กำลังดีใช่ไหม
ข้าวอร่อยเลยแหละแต่ชอบไข่กับหมูอ่ะ
แต่หมูนุ่มมากอ่ะหมูมันนุ่มมากเลยนะท่านผู้ชม
อืม
คือรสชาติหมูมันไม่ได้เยอะเกินมันไม่ได้แบบเค็มเกินหรือว่าแบบแน่นเกินอ่ะ
อืม
นึกออกไหมมันจะนุ่มๆแล้วมีรสชาติที่ผมว่ามันเข้ากับไข่แล้วก็พริกน้ำปลาแล้วก็มารวมกับข้าวที่ผมบอกจริงๆนี่คือเมนูอาหารเด็กนะแต่ผู้ใหญ่ชอบมากสงสัยสั่งมาให้ลูกเสร็จปั๊บแม่กินเองลูกไม่ได้กินเขาเลยต้องทำเวอร์ชันผู้ใหญ่มาให้
ใช่ ใช่แต่หนูชอบไอ้กระเทียมเผาเขาอะแต่หมดแล้ว
อ้าว ดูมัน
<laughs> อร่อยมากกระเทียมเผาอร่อยมากจริง
แต่ซุปหน่อไม้อร่อยมากผมไม่รู้จะอธิบายรสชาติซุปหน่อไม้ยังไงอ่ะคือมันคือรสชาติซุปหน่อไม้ที่อร่อยอ่ะแต่ที่ผมอยากจะพูดถึงร้านเนี้ยเพราะว่ารสชาติเหมือนเรากินอาหารข้างๆข้างทางเลย
ใช่ อ่าใช่
แต่คือเขาทำให้แบบทุกอย่างก็คือสะอาดขึ้นอย่างตังปลาร้าก็เป็นปลาร้าต้ม
ใช่
แล้วก็ผมว่าที่เนี้ยไม่มันเป็นแบบ feeling คนมาเดินห้างอ่ะแล้วอยากกินอาหารอีสานแต่ขี้เกียจออกไปข้างนอกอ่ะเลยอยากจะดูหนังอยากจะมาคุยกันเขาตกแต่งร้านให้มันมี
อืม
feeling อีสานผสมกับ feeling แบบอยู่ในห้างด้วยนึกออกไหม
แต่มันดูธรรมชาติมาก
ส่วนต้นไม้อ่ะ ไม่ใช่ต้นไม้จริงนะผมก็คิดว่าจริงมันดูเหมือนมาก
อ้าวสรุปไม่ใช่
ไม่ใช่มันเป็นแบบตัวต้นจริงแต่คือตายแล้วล่ะแล้วเขาเอามาทำแบบ
ไม่เขาบอกว่าต้นจริงป่ะ
เขาเขาทำเป็นแบบเอาไว้ใส่ในบ้านได้อะนึกออกไหมไก่นี่คือไก่ตอนแรกเขาบอกผมว่าห้าสิบห้าผมตกใจนะห้าสิบห้าปีใช่ครับห้าสิบห้าวันนะไก่ตัวผู้เขาบอกว่าเนื้อเนี่ยก็จะแบบแน่นๆหน่อยนะครับคือ
อ๋อ
feeling แบบแห้งๆหน่อยซึ่งผมเป็นคนที่ชอบนะผมไม่ชอบไก่เปียก
พี่เคยป่ะ
อืม
หันไปแล้วแบบว่าไก่ถอดเสื้อไม่มีหนังเลยอ่ะนั่นแหละถ้าพี่อยู่กับหนูพี่จะเจออย่างนั้น
นะ อืม ไก่เขาหอม หอมกระเทียมหอมแบบเนี้ยพวกใบมะกรูดใบอะไรหอมมากเลย
อืม
ที่นี่ไม่ใส่ทุกเมนูเลยค่ะ
ไม่ใส่ผงชูรสทุกเมนูเลย สุดยอดมาก อร่อยขนาดนี้ไม่ใส่ผงชูรสเลยโคตรๆอ่ะ
แต่ถ้าบางคนที่อย่างผมอะจริงๆผมไม่ผมไม่ชอบกินมะระแต่ว่าผมกินโดยไม่รู้ตัวแล้วมันอร่อยแต่ว่าให้ผมเลือกผมก็ไม่กินอะนึกออกไหม
อืม
ไม่ใช่อะไรนะผมแค่รู้สึกของผมอย่างนั้นแหละแต่ที่ตลกคือเมนูโปรดผมแต่ละอันอะมีปลาร้าทุกอันเลยแต่คือปลาร้าที่เนี่ยถ้าท่านผู้ชมยังไม่เคยกินปลาร้าหรือว่ากินได้แต่ว่าไม่ค่อยอยากจะกินเยอะอะไรเงี้ยนะ
มีปลาร้าหมดเลย ใช่
ที่เนี่ยเขาเป็นปลาร้าต้มสุกไม่ใส่ผงชูรสด้วยไม่มีอะไรในร้านเนี่ยใส่ผงชูรสเลยเพราะเจ้าของร้านเขาอยากให้มากินแบบสุขภาพดีด้วยนึกออกไหมอันนี้คือเสือร้องไห้นะครับ
ใช่
เฮ้ยอร่อย
พี่กินปลาร้าไม่ได้ หนูกินเนื้อไม่ได้พี่เอาไปเลย
อ๋อใช่ส้มกินเนื้อไม่ได้ผมไม่อันนี้ให้ส้มเลย อันนี้รู้เลยนี้ advance ไป อันนี้ผมต้องมีเมียอีสานสักสามคนน่ะถึงกินได้
หมายถึงสามคนในทีเดียว
อืม มัดมือชก
ตำขโยงหืมที่ที่มันขโยงคือมันใส่มาเยอะๆเยอะๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าได้มาลองนะปลาร้าที่เนี่ยดีมาก
ไม่แต่จุดจุดเด่นของไก่เนี่ยคือนี่คือไก่บ้านนะไก่เป็นไก่บ้านเขาบอกเนี่ยแล้วผมชอบผมเป็นคนชอบไม่รู้ทำไมบางผมจะบอกให้นะฝรั่งบางคนอ่ะเขาจะชอบกินไก่ที่มันชุ่มชุ่มฉ่ำๆเพราะว่าซอสของฝรั่งไม่อร่อยพูดตรงๆเลยผมไปกินไก่ที่เมืองนอกไม่อร่อยบ้านเรามันอร่อยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันมีน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มมะขามเนี้ยมันอร่อยมันเลยทำให้รสชาติเนี่ยเรากินอย่างเงี้ยไก่แห้งๆเข้าไปเนี่ยมันดูดได้เยอะอ่ะเข้าใจไหม
อืม แล้วมันฉ่ำมันได้ซอสเยอะมากมัน
เออ ใช่มันต้องมีกรึบๆได้ซอสเยอะเพราะว่ามันแบบเนื้อมันแน่นๆอ่ะ
ใช่
อืมส่วนเนื้อก็อร่อยนะน่องของอย่างเงี้ย
อืม น่องอันเนี้ยเหนียวแทะแทะอร่อย
ใช่
แต่พี่แทะยังไง
อืมผมแท้น่าเกลียด เนี่ยส่วนเนื้ออร่อยสุดของไก่เลยนะ
มีไก่อีกอันหนึงมาเสนอค่ะระหว่างที่กินไก่นะ
อันนี้แนะนำอัน
อ๋อ
โอ้โ
นี้เป็นเมนูใหม่
ขอบคุณครับ
ห อันนี้เมนูสมัยเด็กเลยอะชอบมากอันเนี้ยหนู
ตอนนี้
อืม
ชอบมาก
ตอนนี้มีโปรด้วยสั่งแล้วว่าสั่งเครื่องดื่มหนึ่งฟรีหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
นี่ครับเมนูใหม่เขาสั่งอันนี้ได้เครื่องดื่มฟรีหนึ่งนะ
เท่าไหร่อะคะ
อ่าร้อยแปดสิบบาทค่ะ
อ๋อร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาท
ดื่มไม่ต้องต้องซื้อแต่ว่าเป็นเครื่องดื่มพิเศษก็คือสามารถซื้อเครื่องดื่มหนึ่งฟรีได้อีกหนึ่งเลย
อ๋อโอเค
อืม
เนี่ยแหละไก่เนี่ยแหละที่เราชอบเฮ้ยหอม
ถูข้าวเหนียวนะหนูชอบไปถูข้าวเหนียวตอนแบบเด็ก
ไม่แต่เนี้ยหอมมากเลยเพราะมันมีกลิ่นเหมือนแบบต้นหอมอะ สดชื่น
ๆเนี่ยกระเทียมที่หนูบอก
หวานมากเลยอะอร่อย
หวานนี่คือคำชมตกใจเลยหวานมาก
อร่อยอร่อยมากผมชอบที่ใส่ต้นหอมอะ
อันนี้ลาบเป็นลาบไก่
แล้วหมดปีใหม่จะทำไหมครับ
ชอบไหมคะเดี๋ยวทำต่อ
ชอบครับ ทำต่อครับอันเนี้ย
กินตามพี่ปานอ่ะเพราะว่าพี่ปานอยากรู้ว่าอร่อยจริงเหรอ
วันนี้ผมแนะนำเลยนะใครมาเนี่ยต้องกินอันนี้เลยใช่ไหม
อืมอร่อยรู้สึกให้เหมือนตอนซื้อเด็กๆอ่ะ
ตากล้องเป็นคนศรีสะเกษ
นี่หนองคาย
น้ำลายนี่ก็หนองคายน้ำลายไหลคู่เลย
หุยนี่คือครั้งแรกเลยอ่ะเห็นพี่ปานแทะอย่างเงี้ยพี่ปานไม่เคยแทะไก่ขนาดเนี้ยตั้งแต่เห็นมานะกัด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 แล้ววางแล้วอ่ะ
ใช่ไหม อืม
อันนี้คือครั้งแรกเลยอ่ะ
ต้องกินกับซุปหน่อไม้เนี่ยโคตรอร่อยซุปหน่อไม้ของโปรดผมเลยคือทุกวันอ่ะ
พี่ว่าเขามีปลาร้าปะ
เขามี ก็กูเพิ่งรู้มาปีที่แล้วอีกแล้วโอเคได้ครับ
อืม
สักคำสักคำ
ดูหน้าแล้วรู้เลยผมรู้เลยนะเดี๋ยวคุณคุณจูนเข้ามาให้เขาดูหน่อยหน้าคนเนี้ย
ทำไมคะ
รู้เลยว่าเมนูไหนมีปลาร้าถ้าอันไหนไม่มีปลาร้าเขาจะถามว่าลองเมนูนี้ไหมคะถ้าเมนูไหนมีปลาร้าเขาจะ
อืมนะ
ลองเมนูนี้ อันนี้เมนูอะไรครับ
ข้าวผัดพริกคั่วปลาทู
อ๋อข้าวผัดพริกคั่วปลาทู
อืม
โอ้กินพริกได้งั้นเลยเหรอคะ
อ๋อผมกินพริกแบบชิวๆเลยครับ ยิ่งถ้าน้องสาวผมคนเล็กนะกินแบบส้มตำยี่สิบสามสิบเม็ดอะก๋วยเตี๋ยวเป็นนรกเลยผมนึกว่ากระทะทองแดง
ไม่ใช่คนที่ทำรายการ
อร่อยไม่มีรสชาติปลาร้าเลยมีแต่รสชาติปลาเค็มอะ
ใช่มันเออ
แต่อร่อยพริกที่นี่สดมากเลยนะใช่ไหม
ใช่อาหารดีวัตถุดิบดีมาก
วัตถุดิบดีมากเลยครับแบบผมกินทุกร้านผมจะเน้นดูแต่ไอ้วัตถุดิบอะ <laughs> เพราะว่ามันสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้อาหารมันอร่อยอะใช่ไหมอร่อยมากครับนี่อะไรครับ
ลาบไก่ค่ะ
ลาบไก่เหรอครับปอเปี๊ยะลาบไก่อย่างเงี้ยเหรอ อืมอร่อยมัน feeling เหมือนแบบลาบทอดอ่ะอันนี้กินเล่นได้เลยอะ
จิ้มไหนก่อน
มะขามดีกว่า
เครื่องเทศเยอะมากอ่ะข้างในมันมีแต่พวกตะไคร้พวกแบบใบมะกรูดอ่ะหอมมาก
อืม รสชาติเหมือนลาบทอดแต่เป็นแบบเวอร์ชันในในปอเปี๊ยะ
อืม อร่อยกว่าลาบทอดอ่ะ
อร่อยกว่าตอนเด็กๆแม่ชอบทำซุปไก่ให้กินอ่ะ
อ๋อ
นึกออกไหมนึกออกไหมเออที่มีมันฝรั่งอ่ะอันเนี้ยเหมือนเวอร์ชันอีสานของอันนั้นอ่ะนึกออกไหม
ที่มีมันฝรั่งอย่างเงี้ยเหรอ เป็นซุปไก่เวอร์ชันอีสาน
เออใช่อร่อยมากใช่ใช่แซ่บแซ่บแซ่บเลยแล้วอะไรที่เป็นอีสานมันจะต้องมีรสชาติเยอะอยู่แล้ว
ที่แบบแซ่บขึ้น อืมค่ะ
นะของอีสานคือเหมือนของภาคกลางอ่ะแต่เวอร์ชันรสแบบ dynamic หน่อยอืมสุด
สุด อุ้ยอันนี้นึกชอบอ่ะอยากกินเลยอ่ะชอบมาม่า
ตอนเนี้ยเริ่มเอะใจแล้วเหมือนแบบทำไมร้านนี้เขาป้อนเราเยอะจังเหมือนเขาจะเอาเราไปกินทีหลังอ่ะ นึกออกไหมเออใช่แบบเฮ้ยเอ้ยกินเยอะกินเยอะไปสักพักหนึ่งเขาเอาเราไปกินอ่ะ
ป้อนยันทีมงานอ่ะ
ใช่
วันนี้จะได้กลับบ้านหรือเปล่า
นี่คือเมนูเด็กที่ผู้ใหญ่แย่งอีกแล้วนะครับ อืม
ต้มแซ่บแห้ง
รสอะไรอ่ะ
รสต้มแซ่บค่ะ
อ๋อรสต้มแซ่บอืมไม่น่าก็คือไม่เคยไม่รู้ว่ารสอะไรไงมันปกติไม่มีมาม่าผัดกินรสชาตินี้ไง
ต้มเห็นมาม่าไม่ได้เลยอะดึงดูดชอบมาม่ามาก
อร่อยมากเลยต้มลองดูดิ
มาม่าเป็นอะไรที่ชอบ
นี่ก็เพิ่งทำอะครับ
ค่ะ ช่วงเทศกาล มีช่วงเวลาที่สั่งเครื่องดื่ม
ทำยังไงคะ อย่าเอากลับไปทำที่บ้าน อร่อยมาก
เท่าที่กินมาตอนนี้นะครับคอหมูระเบิดเนี่ยอันดับหนึ่งผมเลยแล้วก็ลองมาคือไก่อันนี้ไก่นี้ผมแนะนำนะผู้ชมมานะครับ
ใช่น้ำจริง
ต้องสั่งเลยปีกไก่เนี่ยอร่อยมากแล้วก็ซุปหน่อไม้คืออร่อยอยู่แล้วนะครับซุปหน่อไม้คือแบบเป็นของที่ยืนอยู่แล้วอะไม่จำเป็นต้องแบบบอกอะไรมากคนชอบคือชอบใครไม่กินก็ไม่กิน
คนไม่กินก็กิน
เรื่องปกติอีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำคือไก่นี่อยู่แล้วเพราะว่าอันนี้เขามีมานานแล้วเป็นเมนูที่มาทีไรผมก็กินอันเนี้ยก็อร่อย
พี่มากินก่อนที่จะมาถ่ายที่นี่ด้วย
ใช่ใช่ผมกินมานานแล้วเพราะแต่ก่อนเพื่อนเพื่อนชอบนัดที่นี่เพราะว่ามันเป็นร้านที่นั่งชิลสบายนะนั่งคุยกันกินไปเรื่อยๆอ่ะไม่ต้องรีบอ่ะนึกออกไหมบางทีเราเซ็นทรัลเวิลด์ออกไปเสร็จปั๊บรถติดเลย ใช่ไหมนั่งอยู่นี่ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองอันนี้ส้มตำไทยทอดเกิดมาไม่เคยลองเลย
อันนี้พี่กินได้
ชอบที่มีข้าวโพดทอดมาด้วยเนี่ยนี่คือ มะละกอทอดนะครับลองเลย
ต้องให้มันเปียกๆนิดนึงอ่ะ
พี่ต้องเหมือนแบบเอาน้ำราดเอาน้ำยำมาราดเลยอะมันถึงจะอร่อย
ไม่เว้ยช้อนอ่ะมันตักไอ้นี่ได้น้อยเห็นไหม
อ๋อ
กินยากผมก็ต้องคิดอยู่แล้ว
เออได้เลยพี่เขาปกติอ่ะหนูจะชอบเอามาราดแล้วกินทีเดียว
ใช่ไหม ผมคิดในหัวผมนะว่ามันต้องมีวิธีแบบหลายแบบที่จะทำแน่ผมก็คิดว่าถ้าสมมติผมเอาเนี่ยยัดยัดเข้าไปแล้ว
อ่ะ
<laughs> นึกออกว่าคืออันนี้ยัดเสร็จปั๊บแล้วก็ค่อยแบบ
ตักอันนี้ซดอย่างเงี้ยเหรอ
เราค่อยผสมในปากหรือว่าเราจะตักมาก่อนเอาเนี้ยใส่เยอะๆแล้วค่อยตักทีละอันใช่ไหมเหมือนก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ใช่หรือพี่จะราดเลยก็ได้
ไม่ราดเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวมันก็จะแบบมันเละไงเดี๋ยวเราลองดู
ก็ก็ราดในจานเราราดเยอะๆให้มันให้มันสลบ
ราดในจานแล้วค่อยใช่แล้วเราค่อยนั่น
อ๋อ มันจะได้แต่มันดูกรอบน่ากินมากอ่ะ
ที่เขาชุบแป้งเนี่ย มันเบามากเลย อยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่าเนี่ยมันเบามันไม่ได้แบบกินเข้าไปแล้วรู้สึกเลี่ยนเลยซอสน้ำตำไทยเขาอะมันเข้มข้น
โอ้โห เห็นอาหารที่มารอแล้วแบบ
ไป
<laughs> ใจเย็น
เขากินเราแน่เลยวะ
ๆมีมะนาวกับไซรัป
ผมว่าทางร้านเนี่ยจำผิดคนเปล่าผมสเตฟาน Myquest ไม่ใช่พีทอีทแหลกนะครับ ผิดวันหรือเปล่า
อุ้ย
คิวผมพรุ่งนี้วันนี้พีทอีทแหลกหรือเปล่าครับเนี่ย
ทำไมพอฉีดไปแล้วมันเป็นสีม่วงอ่ะ
ไม่รู้ต้องถามเขา อ๋อมันจะเปลี่ยนสีอะครับเพิ่งรู้นะเนี่ย
เปรี้ยวแน่นอน
ไม่เปรี้ยว
ต้องใส่สลัดไหมพี่
ต้องใส่ดินิดนึงนิดเดียว อีกหน่อยอีกหน่อยเฮ้ยนี่ผมชอบนะแบบขันสงกรานต์อะ
ใช่ขันแบบเอาไว้รดน้ำ
อ่ะส้มดูสีก็รู้แล้วดูคิ้วคุณจูนก็รู้แล้ว
อันนี้ตำอะไรอะคะ
อันนี้ตำลาวค่ะ อันนี้อร่อย อันนี้
อันนี้คือหมี่โคราชเหรอครับ
อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็คือเมนูที่ผมไม่รู้ว่ามันมีหรือว่าในประเทศไทยอ่ะตอนคนบอกหมี่โคราชอ่ะในหัวผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะหมีโคราช ตอนเด็กๆอ่ะแล้วผมก็นึกว่าเขาพูดถึงไอ้หมีอ่ะหมีขาวที่มันโฆษณาโค้กอ่ะ
อ๋อไอหมีโคอาล่านะ
เออการที่เป็นหมี่ การการที่เป็นหมี่หมี่โคราชเนี่ยครับมันแตกต่างกับผัดไทยยังไงอ่ะ
เครื่องปะ
ผัดไทยมันจะเป็นแบบกุ้งแห้งจะเป็นก็เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งเป็นกุ้ง
เขาไม่ใส่ไอ้หัวอันนี้ด้วยแล้วก็ไม่มีแคบหมู ไม่มีพริกแห้ง
เฮ้ยแคปหมูมีได้ผัดไทยอ่ะเดี๋ยวนี้แต่มันไม่ origi ไง
แต่ไม่มีพริกแห้งตำลาวพี่
ดีไหมคะ
ลิ้นไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
เผ็ดเผ็ดมาก
เหรอเนี่ยถ้าน้องผมกินเนี่ยคือแบบสบายเลยอ่ะ
เอาต่อยแล้ว ใช่รสชาติดีมากค่ะอันนี้แก้มได้
กับแกล้มแทนรสเผ็ด
แต่ว่าอันนี้ใส่กุ้งแห้งอะรสกุ้งแห้ง
ขอก่อนเลยค่ะ อันนี้คืออะไรอะคะ
สับปะรด
รู้แล้วหมายถึงเมนูเขา
ช่วงนี้เป็นน้ำผลไม้ แต่ว่าโรยกุ้งแห้งแบบบาดใจมาก
อืม
ดีเหรอคะ
กินอันนี้ค่ะ กินอันเนี้ยดีมาก
อันนี้ดี
เนาะแล้วเส้นมันหนึบหนึบ
อืมเส้นหนึบมาก รสชาติเหมือนผัดไทยอ่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง รสชาติเหมือนผัดไทยเลย
พี่ต้องลองอันนี้ ไม่มีปลาร้าไม่มีจริง
ใจเย็น กินเยอะแล้ว
ไม่ไหว
เมนูนี้นะ เมนูเขาเยอะมากอ่ะ
เขามีมากกว่าร้อยเมนู ขอดูรูปแบบเมนูได้ไหมคะ อ่านหนังสือเล่มหนึ่งอ่ะ
เหมือนส่งรายงานเลย แต่ดีนะมีรูป
ใช่ อ่ะ
The best โอ้โห มีจิ้มจุ่มอย่างนี้ด้วยครับ
เอาไหมคะ
ใจเย็นครับ
เตรียมไว้ให้นะจริงๆแล้วอ่ะ
ชอบวันนี้
อุ้ยรู้ใจคุณกำลังมาเป็นอันสุดท้ายปิดท้ายรู้ใจมารู้ใจมา
จริงเหรอ
ชอบเมนูตรงที่เขาอ่ะเขามีรูปทุกเมนูเลย เชื่อหนูพี่อันเนี้ย
ไม่ไหวแล้ว อิ่ม
อันนี้เป็นหมูแดดเดียวใช่ไหมอันนี้น้ำจิ้มปลาร้าอันนี้คือผักปลังผักปลังเนี่ยเขาบอกว่าทำให้ชะลอวัยแล้วก็เป็นยาระบาย
นี่เหรอ อันนี้คือกินแล้วเด็ก
อันนี้ เอาปลังหมด
อันนี้คือยาระบายอ่อนๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ยาระบาย
อันนี้คือกินแล้วหน้าเด็กอะครับ
ใช่ชะลอวัยไม่ไม่เด็กก็คือจะชะลอตอนเราตอนนี้
ต้องดูก่อน
หอม
ไม่ได้มีรสอะไร
เหมือนสาหร่ายที่คนไทยชอบกินอ่ะ
สาหร่ายไอ้เม็ดๆอะนะ
อืม อันนี้ก็เป็นรสชาติปลาร้าเบาๆอ่ะ
ใช่ไม่ได้แรง
แต่ร้านเนี้ยเป็นร้านที่อาหารอีสานแบบ origi ไหม
ใช่
feeling อ่ะ
feeling origi แต่สะอาดแน่นอน
เออ feeling origi จริงๆนะครับ
ใช่ คุณภาพดี
แล้วก็ปลาร้าสะอาดคุณภาพดีจริงๆนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกข้าวอ่ะ คือวันไหนที่ผมไม่พูดคือผมเฉยๆกับข้าว ผมบอกแค่นี้ถ้าผมพูดถึงข้าวเนี่ยแสดงว่าข้าวนะอร่อย ผมตั้งแต่ผมทำมาสามปีป่ะเราทำอ่ะ
ใช่สามปีแล้วพี่
สามปีผมพูดถึงข้าวกี่ครั้งที่ไปที่ร้านแล้วบอกข้าวอร่อยไม่เกินสาม
ไม่เกินสี่
ไม่เกินสามสี่ครั้ง
เนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นร้านที่สี่ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ
ข้าวอร่อยจริงนะครับลองมาดูได้เลยอ้าว
อันนี้คุณหนูของจริง
ผมมีไอพิมพ์นี้ด้วยนะ ไม่รู้ทำไมนะ คือผมชอบกินอะไรอย่างเงี้ย ผมไปกินไอติมผมก็จะกินแบบที่มันเป็นของเด็กอ่ะเออซานฟานอ่ะ
ใช่
อันนี้คืออะไรครับปลาครับ ดูดีมากเลยถึงคุณจะเป็นผู้ใหญ่นะผมก็แนะนำให้คุณกินอันนี้ ชีวิตจะได้มีชีวิตชีวาหน่อย ปิดเมนูสุดท้ายได้สวยงามมากส้มลองกินดูไม่อร่อยถ้าเตะหน้าเจมา
เทก่อนรอเลย แต่ประเด็นอ่ะหนูเผ็ดอยู่แล้วกินร้อนอ่ะพี่
รสชาตินะมันมีความเค็มแล้วก็กระเทียมแล้วมีความหวานนิดนึงอร่อยแล้วหมูนิ่มอีกแล้ว
ใช่ แป้งเขาทำยังไงอ่ะมันกรอบแล้วมันแบบมีรสชาติอ่ะไม่ใช่แป้งแบบไม่ใช่แป้งอ่ะ
อืมใช่ คือถ้าผมมานะตอนนี้ผมสั่งหมูระเบิดอันนี้ซุปหน่อไม้
อะไรอีกพี่
และไก่ย่างเนี่ย
เออไก่ย่างอันนั้นต้องสั่ง
ใช่แค่นี้เป็นผมนะคนเดียวผมกินแค่นี้อิ่มสบายใจเลย
เดี๋ยวของหวานเราไป คิวใต้ต้นไม้
อืม ไปเรากินเสร็จแล้ว
ตอนนี้ให้เจมกินก่อน
เดี๋ยวให้ทีมงานเรามากินด้วยนะเพราะว่าตากล้องเราเป็นคนอีสานสองคนเลยน้ำลายไหลแล้ว
เมื่อกี้มันสะกิดมันบอกว่าอะไรนะชั่วโมงหนึ่งแล้วนะเฮ้ยชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ <laughs> เมื่อกี้มันสะกิดอยู่
ไม่ ไม่ไม่ใช่กลัวว่าเราจะถ่ายนานนะกลัวว่าแบบเฮ้ยนานแล้วนะ
ใช่ ใช่
เราทานของคาวเรียบร้อยแล้วเราไม่อยากอะไรส้ม
เป็นไพร่ ทานข้าวไม่ทานหวานสันดานไพร่
ชอบคำนี้มากเลยอ่ะผมจะกินเผือกบัวลอยเผือกส้มกินกล้วยบวชชีแล้วกันเพราะว่าผมแน่นแล้วอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้บอกว่าให้เป่ายิงฉุบแล้วใครเลือก
ไม่แต่คือเรามาเรามานั่งตรงเนี้ยเพราะว่ามันดูร่มรื่นจริงนะเหมือนที่เขาบอกจริงอ่ะ
รู้สึกเหมือนอยู่ในสวน
อืมขนมไทยมันอร่อยเพราะว่ากะทิรู้ป่ะไม่มีกะทิไม่อร่อยอ่ะผมชอบกะทิอ่ะหวานไหม
อืม ไม่หวานมาก แบบนวลนวลกะทิอ่ะ
ถ้าผู้ชมเป็นเหมือนผมบ้างผมชอบกินน้ำแข็งใสหรือชอบกินอะไรที่กะทิเค็มอ่ะ
เออใช่หนูเป็น
นึกออกไหมผมไม่ชอบแค่เชื่อมเชื่อมหวานอย่างเดียวมันเลี่ยนผมชอบกินให้มันมีกะทิอย่างเงี้ยเค็มๆเข้าไปด้วยไปตัดกับหวานอ่ะ
ใช่ อืม หนูว่าถ้ามันหวานเยอะเกินไปไม่เค็มอ่ะไม่อร่อย
ที่ร้านคำพูนเนี่ย บัวลอยเผือกเนี่ยไม่หวานกำลังดีเลยสดชื่นลองดูดิ
เชื่อไหมหนูฝังหัวเขาว่าสดชื่นของพี่คืออะไรสดชื่นของพี่คือเปรี้ยว
ทำไมอ่ะ
<laughs> แล้วหนูก็คิดว่าเผือกมันจะเปรี้ยวอ่ะ
ไม่เปรี้ยว ลองดูนะลองดู
กล้วยอร่อย
อืมนุ่มมาก
อืม
กล้วย feeling เหมือนอยู่ในข้าวต้มมัดอ่ะ
ใช่นุ่ม
นุ่มจริง
มีความเป็นกล้วยอ่ะ
อืม
อืม
สบายอ่ะ
อ๋อสดชื่นของพี่เป็นแบบนี้พอกินปุ๊บอะไอ้ที่มันแน่นอยู่อะ
อืมมันผ่อนคลายใช่
มันรู้สึกเบาเออมันรู้สึกเบา
ก็ถ้าท่านผู้ชมอยากมาลองทานอาหารอีสานที่ผมว่าก็ดั้งเดิมนะ
อืม
สะอาดแล้วก็ไม่ใช้ผงชูรสปลาร้าก็เป็นปลาร้าต้มแบบยอดเลยอร่อยผมยังกินเลยนะครับลองมาดูได้นะครับที่ร้านคำพูนนะครับจริงๆเขามีหลายสาขามาก
อืมเดี๋ยวทิ้งไว้ข้างล่าง
ใช่เดี๋ยวทิ้งไว้ข้างล่างให้นะมีเกือบทุกเซ็นทรัลเลยแล้วก็ที่นี่ด้วยนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเดี๋ยวเรามากินของหวานเพิ่มเติมอีกคือไอติม
ใช่ อืมโอ้โห เราไม่ได้กลับบ้านแน่พี่จริงพอ อุ๊ยอันนี้หนูขอ <laughs> พี่กินอันนั้นเนี่ยพี่ชอบน้ำแข็งใสอะพี่กิน
ดูอันนี้ก็คืออยากกินแล้วนะพอเห็นอันนี้เสร็จปั๊บนี่คืออิจฉาเลย
อุ้ยพี่
ดูน่ากินมากอ่ะ
หั่นแบบน่ารักนะ จะได้แบ่งอะไรพี่แล้วช่อง
อืม อร่อยมากเพราะไอ้น้ำตาลเนี่ยหอมมากหอมมากเลยครับอากาศร้อนๆกินลอดช่องอร่อยอันนี้ไม่หวานมากด้วยจริงๆชอบตรงเนี้ย
ไม่ได้หวานแหลมเหมือนที่แบบ
มันเหมือนมันหวานธรรมชาติอ่ะมันไม่ได้แบบหวานยัดน้ำตาลเข้าไปเยอะๆนึกออกปะ
นี่แล้วกันนะ
อร่อยไหม มีลูกชิดด้วยเหรอ
อืมมี อยากกินละดิ
อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อยกว่าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ขึ้นสมอง ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เราจะไปหาร้านใหม่ๆเพราะช่วงนี้เรามีเวลาว่างแล้วบอลโลกจบแล้ว
ใช่
อย่าลืมนะครับติดตามช่อง MyQuest ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมอยากมาลองอาหารอีสานดีๆนะครับก็หาได้ที่คำพูนครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ